ก็สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับ raid ตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะ อิรุมะนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัว อีกหนึ่งตัวที่ผมรอนะเพราะว่าผมเนี่ยชอบโมเดลสไตล์ของน้องมากๆนะครับ ไม่เปิดไม่ได้ละเดี๋ยววันนี้มาจัดกันนะฮะเดี๋ยวขอดู skill ของน้องสักหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับเหมือนจะเป็นตัวแท้งนะ มอบสถานะสะท้อนให้กับพันธมิตรทั้งหมดสะท้อน สะท้อน 28% เหรอ ถือว่าโอเคนะ สามารถเล่น combo สะท้อนได้ เพิ่มพลังป้องกันเวทอันนี้เป็นสายต้านเวทเหรอ skill ที่2โจมตีเป้าหมายทั้งหมดศัตรู ที่โจมตีเวท ลดพลังโจมตี skill 1ของตัวเวทนะฮะ ส่วน ulti มอบสถานะแชร์บาดแผลอุ๊ยอันนี้น่าสนใจแล้วก็ สะท้อนความเสียหายที่ได้รับ 16% ให้กับศัตรู 2 turn นะครับเพิ่มพลังป้องกันเวทด้วย ก็คือตัวเวทจะตีเข้าไม่แรง ตัวกายภาพที่ตีหมู่ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น จะมีโซเนียเนาะ หลักๆ ulti เนี่ย มีสะท้อน 16 นะครับแล้วก็ passive อีก 28 ก็จะกลายเป็นประมาณ 44% เนาะก็ถือว่า ครึ่งๆเลยนะครับแล้วก็บวกกับไปเล่นกับตัวสะท้อนตัวอื่นเพิ่มอีก นะครับอีก2ตัวมีอีก2ตัวเดี๋ยวผมแนะนำ จะมีตัวนี้
ヘレナか。
เป็นตัวระดับน่าจะดาวเดียวหรือ2ดาวนั่นแหละนะฮะ น่าจะดาวเดียวนะฮะถ้าจำไม่ผิด ตัวไหนนะตัวนี้หรือเปล่า
さあ、
ไม่ใช่
この僕をもっと強くしてくれ。
ใช่ไหม ปึ๊บ มอบสถานะ berserk อันนี้ไม่ใช่อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมน่าจะจำ เดี๋ยวนะเป็นตัวไหนเอ่ย ตัวนี้เป็น berserk นี่หรือเปล่าอามิ
強くなる。準備できてる。
ตึ๊บ นี่ครับ buff สะท้อนอีก 14% อามิมี buff สะท้อน 14% สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% และได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น น่าจะเล่น combo กับตัวนี้นะฮะ ulti น้องค่อนข้างโอเคเลย ลด cri skill อื่นๆของน้องไม่ค่อยเท่าไหร่เพิ่มพลัง initial 1หน่วย ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มา combo แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวสะท้อนเนี่ยจะเป็นตัวนี้ เป็นตัว3ดาวนะครับหลายๆคนน่าจะมีแล้ว
さあ、訓練の時間だ。
นะเพราะว่าน้องเนี่ย มี skill ที่เอาไว้สะท้อนได้ด้วย ชุบชีวิตได้นะครับแล้วก็ สะท้อนอีก 26% เห็นไหมไปบวกเพิ่มก็ถือว่าเยอะอยู่นะ รถฟื้นฟูนี่ เมตาสะท้อนน่าจะเตรียมกลับมานะครับ
貴様、
อ่ะ เดี๋ยวไปเปิดกันเลยนะครับ
角ばかり。
เดี๋ยวตัวอื่นอาจจะมีเพิ่มมาอีก ยังไม่ได้ดูนะครับ ตอนนี้มี 28 ใบนะ แล้วก็เพชรประมาณ 10,000 ได้ 24,000 25,000 ประมาณนั้นแหละนะครับ มาเดี๋ยวมาดูว่าจะเสียเท่าไหร่ จัดไปครับ คราวที่แล้วเราโชคดีมากที่เราเปิด 10 ตัวแรกก็คือได้เลยนะครับ แต่ว่าเรทก่อนหน้าเราโดนไป เขาเรียกว่าอะไรนะ แทบว่า 2 การันตีเลยก็ว่าได้เนาะ
私。
ก็จะเศร้าๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้เราจะเสียไปเท่าไหร่ ถ้าโดนไปการันตีก็มันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ เพราะว่าหลักๆก็ น่าจะการันตีอยู่แล้วนะครับ
ももりん姉妹のリンゴ山頂で
โอเค
何でも持ち上げちゃうから。マルルです。花神族の族長。
僕はエマ。
ももりん姉妹。
ยังไม่ค่อยน่าลุ้น
戦慄の森。
อุ๊ย สีทองเยอะนะ แต่ว่าไม่ลุ้นนี่เลย อุ๊ย มีแบบกระตุกนิดนึง หรือว่าจะทอง อุ๊ย ลุงเหรอ ลุงมาจริงเหรอ หลุดเลทป่ะนะ ถ้าหลุดเลทนี่ขอเป็นตัวที่ยังไม่มีได้ไหม เหลือตัวเดียว <laughs> เหลือตัวเดียวที่ผมยังไม่มีอ่ะ
ラウラです。
僕はエマ。
เดี๋ยวลองดูครับว่าได้ไหม ได้เลยไหม
ウィンウィン。
โอ้โหหลุดจริงด้วย
戦慄の森忍者見習いの吹雪でござる。
ฟูบุกิหลุดมา เสียดายมากครับ เหมือนกับว่าเรทมันเจือนๆกันจริงๆนะ แบบว่าเรทหนึ่งดวงดี อีกเรทหนึ่งดวงไม่ดีนะ แบบสลับกันไป เสียดายหลุดเป็นฟูบุกิ น่าจะหลุดเป็นตัวอื่น ผมอยากได้ตัวอื่นมากกว่า
戦慄の森。
ไปฮะ รอบนี้นี่ขอได้เร็วหน่อยได้ไหม อุ๊ย ขออะไรได้อย่างนั้นเลยเหรอ งั้นรอบนี้เราน่าจะได้เลยปะ เพราะว่าเราเพิ่งหลุดมา ใช่ไหม ปิ้ง อิรุมะ อุ๊ยได้จริงด้วย
ボールボックの防衛隊長、
ถึงหลุดเลทแต่ไม่เสียเยอะนะรอบนี้ดูทรง
イルマです。お部屋にこもってるので、なるべく呼ばないでください。
อุ๊ย ดูจากชุดแล้ว โอ้โห เท่นะ ถือว่าสวยเลย เดี๋ยวผมเอาไว้เป็นเมตาแบบว่า เมตาสะท้อนนะครับ เอาไว้เล่น ชอบมากเลยทีมตั้งรับ ก็หายไปประมาณ 23,000 24,000 หายไปประมาณ 2,000 เพชรนะ ก็โอเคนะครับ ไม่ได้แย่ แต่ว่าผมอาจจะทำขึ้นสัก 4 ดาวหรือเปล่า
ヘレナか。我がいずれ。
เพราะว่าตัวน้องก็ เป็นตัว น่าจะยืนหน้าไหม ตัวยืนหน้าจริงด้วยอู้เท่จังไหนขอดู
お部屋にずっと引きこもりたい。
โมเดล4ดาว อู้เท่ทั้งคู่เลยอะ ชอบทั้งสองร่างเลยอะ ไม่ค่อยต่างมากเนาะ แต่ก็ สีแดงๆเขียวๆดำๆเท่อยู่ งี้ต้องขึ้น4ดาวเลยดีกว่า <laughs> เวล68 นะครับ
まだ強くならなきゃ
ทำเอาไว้
ダメ？
ได้เล่นไหมไม่รู้แต่ว่าทำเอาไว้ก่อน เสียเยอะอยู่ นี่ผมเก็บเอาไว้รอน้องเลยนะเนี่ย เดี๋ยวรอปั้นน้อง อีกทีหนึ่ง ปึ๊บ เดี๋ยวทำของไว้ให้น้องแบบตันๆหน่อย ไม่แน่อาจจะทำสัก5ดาวเอาไว้ยืน ผมมาชอบมากเลย แล้วเป็นตัวสะท้อนด้วยไง หายากเมตาสะท้อนตอนนี้ เอาไว้ยืน ใน PVP นะ เดี๋ยวลองคิดคอมโบเล่นก่อน
お部屋にずっと引きこもりたい。
ของเราก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ฟาร์มแบบของระดับแรกๆแล้ว ก็เลยจะยากนิดนึง หายาก ผมรอมานานมากเลยตัวนี้ เดี๋ยวตัวต่อไปเนี่ยที่ผมรอเนี่ยจะเป็น ชื่อน้องอะไรนะ ตัวที่มันมีความสามารถหลายๆอย่างอะที่ขี่ไอตัวกลมๆอะ ผมอยากได้มากเลย ซากุระปะ ไม่ใช่ซากุระ ชื่ออะไรนะ ที่เป็นตัว2ดาวอะ เดี๋ยวรอเลยตัวนั้นครับ ไม่น่าเชื่อว่าเกมนี้ผมจะมีดวง เล่นมาถึงขนาดนี้ได้นะ เป็นเกมแรกเลยที่ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เกมแรก เป็นอีกหนึ่งเกม ในหลายๆเกมที่เล่นแล้วแบบ มีดวงมาขนาดนี้ ปึ๊บ ของหมดแล้วอะ ดีนะที่ผมสะสม
エリカと言ったか。
รองเท้าไว้ โอเค 700
ヘレナか。
เยอะอยู่นะ
お部屋にずっと引きこもりたい。
วันนี้อาจจะขึ้นน้อง เดี๋ยวผมต้องมาไล่เล่นด่านบ้างแล้วแหละ จะได้ทำน้องขึ้นเป็นเทียร์9นะครับ ผมดองด่านมา นานพอสมควรละ ตอนนี้เล่นของอยู่แค่เทียร์8เอง นะครับ แค่ระดับ8ไม่ได้ไปเล่น9สักที ดองด่านไปเยอะมาก จึ๊บ โอเค เดี๋ยว พอนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมไว้จะลอง test ให้ดูสักหน่อยดีกว่า นะครับ เดี๋ยวไว้ปั้นทีมแล้วเดี๋ยวผมกลับมา test ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวมันจะนานเกินไปงั้นวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ